เพื่อนๆรู้ไหมว่าชีวิตเราคือการสร้างทุกขณะจิต ทุกขณะจิตจริงๆก็คือการสร้างด้วยจิต จิตเนี่ยมันจะไปรับรู้ความคิดที่เราส่งออกมาจากสมอง สมองเราเนี่ยเพื่อนๆมันเป็นเหมือนโรงงานที่มันปล่อยความคิดออกมา เพื่อนๆลองนึกภาพว่ามันเป็นโรงงานที่ปล่อยควันออกมาทีนี้มันจะเป็นควันพิษหรือควันที่ดีเนี่ยมันก็คือประสิทธิภาพในการคิดของเราถ้าความคิดที่เป็นควันพิษเนี่ยก็คือความคิดที่เป็นลบเป็นบาปชั่วอกุศล ความคิดลบๆทั้งหลายแหล่ พอปล่อยออกมาปุ๊บแล้วจิตเราไม่มีการควบคุมเนี่ย มันออกมาปั๊บเนี่ยจิตเราไปรับรู้ตรงนั้นทันทีเนี่ยแสดงว่าเรากำลัง ทำตามความคิดนั้นเชื่อความคิดนั้นนั่นแหละคือการที่ ชีวิตมันจะถูกสร้างและให้เป็นไปแบบนั้นแต่ถ้าเราปล่อยความคิดที่ดีๆออกมาเนี่ยแล้วเราจิตเราไปรับรู้ตรงนั้นเนี่ย เท่ากับว่าเรากำลังอาศัยความคิดดีๆเหล่านั้นในการสร้างชีวิตให้กับพวกเราดังนั้นความคิดบวกเนี่ยจึงสำคัญมากเพื่อนๆเราถึงต้องมาฝึกให้คิดบวกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทิ้งความคิดที่เป็น ลบๆทั้งหลายบาปชั่วอกุศลทั้งหลายเนี่ยก็คือความคิดลบๆอ่ะเพื่อนๆเราเนี่ยต้องฝึกทิ้งความคิดลบแล้วมาสร้างความคิดบวก แล้วทุกสิ่งเนี่ยถ้าเพื่อนๆฝึกบ่อยๆเป็นนิสัยเนี่ยต่อไปความคิดลบออกมาเนี่ยเราจะไม่เข้าไปจับง่ายๆแล้วเราจะทิ้งแล้วเราก็จะเข้าไปจับความคิดบวกแทนมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามกฎสัจธรรมเพราะมันสร้างจากความ